เป็นไงได้ข่าวว่ามึงโดนยื่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้กูไปดูว่ากี่เนี่ยยื่นนู่นยื่นนี่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้แค่ว่ามึงลำบากใช่ปะ
ใช่พี่ ตอนนี้ติดหนี้ดูไว้ 200ติดโอเวอร์อีก
แตก แตกปะ แตกปะ
ไม่แตก
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม AIKA HIROSHI นะครับ หรือในโลสายฟ้าครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Facebook นะครับ ผม search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI นะครับผม stream ทุกวันนะครับ ตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ สายฟ้าตัวแบก เป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับคนดูนะครับ ผมก็มาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ ยังไงต้องฝากด้วยนะครับ
ถ้าเราอ่ะ
แล้วเราก็ไปอยู่หลังนู้นเลยไงพี่
เราก็ย้ายไปนู่นไง
เราก็ไปจ่ายทีซีก่อนไงแล้ว
ฟังกูนะแป้ง
ก็ไปจ่าย TC นู่นไง
ให้เขา
เงินแก๊งตอนนี้ไปรับ
100M
NFT ไอ้อะไรนะไอ้ limit ตังค์ไม่มีเลย
ไม่เดี๋ยวผมก็ออกให้ก่อนแล้วก็แก๊งค่อยมาอันนี้ผมก็ได้มั้งพี่ถ้าแก๊งมันมีไฟอ่ะ
กว่าจะ มันต้องถามหลายๆคนอ่ะว่ามันอยากไปอยู่ตรงนั้นไหม
ใช่ใช่ไงถึงใช่ก็ถึงเรียกประชุมนี่ไงพี่อยากไปไหมแต่ว่าถ้าอยากไปก็ต้องช่วยกันหาเงินนะ
อ่าฮะ
ไม่พี่ชลิปอันนี้คือ
ไม่ไอเรื่องเงินอ่ะมันไม่ติดอยู่แล้วเว้ย
อือฮึ
คือยังไงมันต้องส่งวันละ50,000อยู่แล้วอ่ะก็แค่ทุกคนก็ต้องจี้ว่ามึงส่งยังส่งยังเงี้ยถ้าจะอยู่บ้านหลังใหม่
นะเมื่อกี้มิลเลอร์บอกไงนะ
อันนี้พี่เรื่องบ้านอะคือบางทีอะให้เขาอันนี้ก็ได้นะพี่เขาผ่อนกับทีซีต่อไงพี่เหมือนเราเปลี่ยนบ้านกันเฉยๆอะได้ไม่ต้องยุ่งกับเราเลยเราก็แค่ย้ายไปหลังนู้นไง
อืม อ่า งั้นก็ต้อง งั้นก็ต้องเรียกเขามาคุยว่าเขาจะยอมหรือเปล่า
ไม่เขาไม่เปลี่ยนหรอกเขาไม่เปลี่ยนหรอกแต่ถ้าเขาได้อยู่บ้านเลยอ่ะกูว่าเขาเปลี่ยนอยู่
ใช่ อ่าอ่า
ใช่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  เปลี่ยนแล้วผ่อนกับเราเอาเราก็จ่ายตังค์บ้านหลังนั้นให้ทีซีก่อน
เออ
แต่ถ้ากรณีเขาไม่ให้อะพี่
ไอ้แก่สวัสดีครับไอ้แก่
นั่นนะสินั่นแหละปัญหา
ก็
ไอ้แก่เหี้ยเลยโอเค
นั่นแหละปัญหาก็
ได้ซ้อมลากเลยนะเนี่ย
ครับน้อง
มันไม่ให้ไม่ได้มันก็คงมีสัญญา TC อยู่
กระทิมแม่งดิร้อยอะไร
ได้ซ้อมลากเลยนะพี่
อย่างน้อย TC มันก็ต้องรับรู้อยู่แล้วไง
ก็ซ้อมมือไงก็ซ้อมมือต่อไอ้เหี้ยเราก็ไม่ได้เก่งอะเราก็เก่งอ่ะซ้อมไปไงไอ้อุ้มห่อศพอะไรของเราไป
เจอกันยาวๆอ่ะ
รอบนี้ได้ห่อแน่
ไม่แต่ กูมองว่าจริงๆก็ไม่อยากทิมไม่อยากอะไรหรอกเพราะว่าตอนนี้กูอยากฟื้นฟูจัดเลยไม่อยากตีกับใครเลยตอนนี้บอกตรงนะ เนี่ยอยากขายเงินแดงมาเลยเนี่ยโอตีเจเคเนี่ยไปขายเงินแดงอย่างเดียวเลยว่า
คิดว่าใครยาบะไอ้เหี้ย
ไอ้สายฟ้าไง
ไอ้แก่โต
เอ้าเหรอ
มันโดน มันโดนไอ้ตู้ตีเมื่อวานนี้ให้งอมมั้งน่ะ
นี่สายฟ้าเหรอ
นะ
ไม่งอมพี่ไม่งอมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เป็นไงได้ข่าวว่ามึงโดนยื่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้กูไปดูว่ากี่เนี่ยยื่นนู่นยื่นนี่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้แค่ว่ามึงลำบากใช่ปะ
ใช่พี่ ตอนนี้ติดหนี้ดูไว้
แตก แตกปะ
200ติดโอเวอร์อีก
แตกปะ
ไม่แตก
คิดว่าแตกปะ
ไม่รู้อ่ะพี่ต้องดูอ่ะ ค่าเงินที่นี่ก็ไม่ต่างกับที่นู่นหรอกพี่ถ้าสมมุติว่าพี่ออินอ่ะสมมติ อันนี้ผมสมมุตินะสมมุติว่าพี่ต้องตีกับแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่งอ่ะแล้วพี่ไปกู้เงินมา200M อ่ะ เราต้องจ่ายดอกอ่ะอาทิตย์ละ 20M อ่ะ พี่ว่าพี่จะหาจากไหนคืนอ่ะ
ความมือไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวอยู่แล้ว ก็ต้องรอดูอ่ะ40 คนถ้ามันช่วยกันจริงๆอ่ะถ้ามันช่วยกันทุกคนอ่ะมันก็น่าจะไหวแหละพี่
คือแล้วเขาจะเอาแตกเลยไหมหรือว่าไม่แตก
จะเอาแตกเลยไหมหรือว่าไม่แตก ตอนนี้มันก็เหมือนแตกไปครึ่งนึงแล้วถ้าให้พูดตรงๆเลย
เพราะอะไรวะ
โอ้โหพี่ดูนี่ดิ เหมือนเอาบุญล่วงหน้ามาใช้อ่ะเป็นปีอ่ะเงิน 200-300 M อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมพอกูฟังปุ๊บอ๋อมึงบอกมึงมีหนี้2-3เลยมึงรู้ไหม กูรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยมึงแม่งก็ยังหนักกว่าพวกกูเยอะเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย แก๊งกูยังโชคดี ยังไม่มีหนี้มีสิน แต่ก็วิกฤตเหมือนกันนะ
วิกฤตยังไงพี่ ที่พี่บอกว่าพวกผมหนักกว่า
เงินแก๊งกูตอนนี้มันไม่ได้เยอะอะ คือ วิกฤตในที่นี้คือ คนเก่าออกเยอะ ต้องเทรดอาวุธให้คนใหม่แล้วก็ต้องเทรดอาวุธให้คนเก่าด้วยบางส่วนอย่างเงี้ย อย่างไรสุพัฒน์เงี้ยก็เพิ่งถือปืนบวก5แล้วเนี่ยมึงเข้าใจความหมายไหมแบบว่า
เข้าใจพี่
ดันเกตดันวอลดันอะไรหมดตังค์กับคนเก่าไปแล้วคนเก่าเลิกเล่นอ่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละ
ไอ้ที่เสียเยอะมันเสียเยอะตรงค่าเทรดไว้พี่ไหนจะค่าอาวุธที่ขึ้นให้อีก ที่เนี้ย
คนมันเสียเยอะเสียเยอะ แค่คืนอาวุธให้คนเก่าๆก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ แล้วไหนจะมาออกไหนจะวอลไหนจะโอ้เยอะเยอะเยอะ
เพราะว่าของผมเนี่ยที่แฟมอะใครออกไปผมก็ไม่อยากเอาอะไรจากน้องมันอะ
นี่ก็ไม่ได้เอานะออกไปมันก็ออกตัวเปล่าไปหมดแล้วมันก็ค่าเทรดค่าอะไรแกงก็ต้องมานั่งจ่ายตามตูด
อืม ไม่หมายถึงผม
ไอ้สายฟ้าสตอรี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วพี่เอ็กซ์สวัสดีครับพี่ เละเป็นโจ๊ก
อาวุธหายปะ
โอ้หายลืมไม้แดงหาย2ปืนหาย4 MK2 หาย1
ว่าจะไปอยู่ไงแต่พี่บอกว่าจะกลับต่างจังหวัดก็เลยไม่กล้าไปกลัวไปถึงมาร้อน
ดีแล้วที่พี่ไม่มาเหมือนเอาอาวุธมาหายฟรีอ่ะ
กูเคยไปอยู่เสียไม่ได้อาวุธกูหาย ไม้ก็หาย
ไปแล้วกันไงพี่เห็นอยู่
ไม้ก็หาย dagger ก็หายไอ้เหี้ยตอนนั้นกูจำได้เลยตีกับอะไรวะ ตีกับพวกอะไรอะกากินังกับอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตีกันกินนางพี่
ใช่พี่ตีกับกากีนัง แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรกับกากีนังแล้วพี่พวกผมอะ
หายหายหายเยอะ
แต่ที่มีก็มีกับ NTR นี่แหละ
ไม่กูงงตรงที่ว่าตอสกับตู้อะสนิทกันมากตอนกูอยู่นั่นอ่ะกูงงว่าไปซัดกันได้ยังไงกูก็ยังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันเนี่ยมันขับว่าแตงหนีตำรวจด้วยกันอยู่กูเห็นนะตอนกูอยู่อ่ะคุยกันเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยจัดเลยตอนนี้ทำไมเกลียดกันเข้ากระดูกขนาดนี้
ใช่ น้าก็พูดเหมือนพี่อะใครหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยคำถามเหมือนพี่เลย
เออมันเป็นเพราะอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ ผมว่ามันหลายอย่าง ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะมีแค่เรื่องข้างในไม่รู้อะ
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
น่าจะประมาณนั้นแหละ เพราะว่าข้างในก็ไม่ค่อยได้คุยกันอะแล้วอยู่ดีเขาจะมายื่นพวกผมทำไมอะพี่
ของตัวเองด้วยค่ะ
ที่ผมเล่าให้พี่ฟังครั้งที่แล้วที่ผมมา ข้างในแบบแทบไม่สุงสิงแทบไม่คุยกันเลย
กูก็ไม่รู้ด้วยหรอกเออ
แล้วพี่อะที่นี่พี่จะเดินยังไงอะไรยังไงต่อ
แก๊งกูอ่อนอะสู้ใครไม่ได้เลยตอนเนี้ยยอมก้มหมอบ
ตอนนี้คานอยู่อ่ะไม่เดินอ่ะ
เออเอาแบบว่า เอาหน้ามุดดินอยู่อะตอนเนี้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ตอนแรกมาทรงแบบ ทรงดีจัดอะ
ก็อย่างที่บอกอะแก๊งกูคนจาก SD ออกไปเยอะมาก ผสมกันหมดเลยอะตอนนี้
น่าจะขาดแค่เรื่องประสบการณ์หรือเปล่า
ก็หลายอย่างอยู่ก็พัฒนาไปเรื่อย แต่กูไม่แตกหรอก กูก็ยังอยู่นี่แหละ ก็ไม่ได้แบบว่าจะท้อหรืออะไรก็ไปต่อไงน้องแต่แค่บอกว่าเอาหัวมุดดินอะเอาตีนเดินแทนหน้า
เข้าใจอยู่พี่ ตอนนี้สล็อตกี่คนอะพี่
39แฟงเรียกมายังอ่ะวินอ่ะ
ยังมันยังไม่ให้เบอร์ผมเลยเนี่ย
โอ้ยโทษ
แล้วพี่มีเรื่องกับไอ้นี่มั้งแม้รุ่นโตอะ
เก็บขี้หมาในห้องน้ำ
ไม่มีนะมีเมื่อวานบางโตไปยิงยาง JK อ่ะสองล้อโดน2 ล้าน
เข้าทีเกือบตาย
ยิงยางใครนะ
เป็นลม
อ๋อคนในแก๊ง JK เหรอ
เขามาเรียกไปเสียเลย2 ล้านแต่ไม่เป็นไรอันนี้บางโตเขาก็จ่ายเอง
โง่ไงโง่เหมือนเดิมเลยโตอะ
ริบเบิ้ลเอาหมูมาใส่เลยดิ1 1 1 2 2 5
ว่ากัน
ไม่แต่ผมเห็นในช็อตอะพี่เห็นแบบไอ้นี่จัดเลยไม่ใช่หรอบางโตที่ไปหน้าบ้าน LGR ผมเห็นตอนนั้นยังไงนี่อยู่เลย
บางโตอ่ะ
ตอนนี้
นั่งรถเข็มขัดยังไม่รัดเลยนะ
ขับรถไม่รัดผมขัด
ตอนนี้หมอบเว้ยแก๊งกูจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่เนี่ย
โอ้พี่ก็พูดเวอร์ไป
เอาจริงๆแก๊งพี่ไม่สู้เลยมึงมาตีพี่ตอนนี้พี่ก็น่าจะแตกเลยอ่ะ
ผมจะไปตีพี่ทำไม แก๊งผมเพิ่งเอาสมทบเข้ามาเอง เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
ให้เบอร์แล้ว
พี่คิดว่าแก๊งพวกพี่กี่เดือนอะกว่าจะฟื้นอะ
ประมาณปีกว่า
เวอร์
ปี6 เดือนประมาณนั้น จริงๆประมาณปีหนึ่งอะ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ปีครึ่งอะ กำลังดีเผื่อๆไว้
พี่ชอบพี่
ว่าไงน้อง
คนใจแรงจะเล่นกันอยู่พี่
เขาก็เล่นกันมา 2-3 ปีแล้วไม่เห็นเป็นไร
กำลังมา
ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ถ้าพี่บอกว่าจะหมอบตลอด1 ปีอะ เปื่อยแย่
จริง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 
มาถึงพี่หมอบตลอดก็มีต้องมีแก๊งมาเอาพี่อยู่แล้วเชื่อเถอะ
พี่ก็จะจ่ายนะพี่ก็จะยกมือไหว้เขาพี่ไม่เล่นไม่อยากตีกับใครเลยตอนนี้
ขนาดของผมเขายังให้ติดแผลไว้เลย ไม่เอาตังค์
เกาะเกิดแก๊งพี่แทบไม่มีกันแล้วตอนเนี้ยศูนย์เลยแบบ จะแบบ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ airdrop ก็ไม่ได้
อีก3 นาที
แต่ของ
อีก3 นาทีไว้เฮียแป๊บนึง
พี่จอเลยเพ
อะไรนะ
ได้
พี่ทอมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องเหยิน
พี่ทอมอยู่ไหมครับพี่
สวัสดีครับน้องเหยิน
สวัสดีครับผม
สวนกูดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิ
เช็คพี่ดิเช็คพี่
มึงสวนกูดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิ
เฮ้ยมุมบักอ่ะมุมบักอ่ะมุมบักอ่ะ
มึงสวนกูดิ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 
มาเลย
มึงสวนกูดิมึงสวนกูสิกูบอกให้สวนกูบอกให้สวน
ตัวไหลเฮีย
พอแล้วพอแล้วกูได้1 หลอดคิว
โทรบอกเขาหลัง airdrop แล้วโอเคไหม
ผมบอกพี่แล้วพี่น่าจะเหม่อ
ไอ้เลดบูอ่ะพี่
อันนี้ไปทำอะไรกันอ่ะพี่ชอบพี่
แต่รู้มึงไปเรียกมันเลย2 ล้าน
ฮัลโหลครับฮัลโหล
โอเคผมเรียกเองเลยนะนี่มันมาหน้าบ้าน
ไม่มึงโทรคุยเรียกเอาเลยทั้ง
โอเคผมได้เบอร์มันมาแล้วทั้งหัวหน้าแก๊งทั้งคนที่ผมเจอ
นี่ทักพ่อเลยนะลูกเวน
อะไรก็บอกแล้วไงว่าไอ้แก่โง่
ฮะ
กูบอกแล้วไง
ขายของที่ทะเลทรายอย่าขายของที่เลเวลล่าง โดนล่อซื้อได้
อย่าพอแล้วเอาไอ้เหี้ยลบลบเลย
ไม่ใช่หัวแก๊งแต่เป็นคนคุยได้อะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ไปทำอะไรกันนี่พี่ช็อป
airdrop ไง
อ๋อ airdrop
เรียกปลาหมูมาใส่หน่อยดิ
มันจะเข้า airdrop แล้วไม่ใช่เหรอ
ใส่ได้ไหมหรอไป
ป้าเบิกรถให้ก่อนดิป้าเบิกรถให้หน่อย
ของดำ
เบิกรถกำให้หน่อยคันนึง
อย่างเดียวไปทะเลทรายอย่างเดียว
เหี้ยมัวจะต่อยไปไงรถลบเลยเอาตังค่าพาวมาด้วยเบิกรถให้ด้วย
เติมน้ำมันเองนะเว้ย
ไม่เห็นรถ
ไอสัตว์
พอมึงนะ
เอาคันนี้ไปคันนี้มีน้ำมันคันอื่นไม่มีเลย
สวยมีของท้ายรถปะเนี่ยเดี๋ยวงัดดู
ไม่น่ามีมั้ง
ไม่น่ามีแล้วเปิดดูไหมฮะ
คุยเลยอันนี้ความคิดเสีย
ต้องหยิบเนื้อกัน
ยังไงก็ได้
เอาสรุปมีหรือไม่มี
มีเนื้ออยู่5 ชิ้นไอ้โน่มานี่เร็วดี
อีก9แต้มจะเวล2แล้ว อันนี้ใครนี่ปะ
สวัสดีมาดิ
ฮะ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
เอาไปเลยเอาไปรอดเอาไปรอด
ชื่ออะไรครับนี่ เอ้า
ชื่อสายลมค่ะ
มีแฟนยังครับ เอ้า
มีเหี้ยอะไรก็เนี่ยหมามึงไง
<coughs> ขอเบอร์ได้หรือเปล่าครับ
เบอร์พ่อมึงไงสัส
ฮัลโหลครับสรุปมีแฟนหรือยังครับ
ก็บอกไปสิไม่มีก็ตอบไปสิมีแต่ผัว
ใช่ มีผัวแล้วครับ
โอเคครับกว่าจะคิดคำตอบได้เหมือนไม่อยากคุยกับกูอะ ไปแล้วพี่ช็อปสู้ๆพี่ พี่ช็อป
ไหนอะรูปไหนอะ
ไม่ต้องตอบกูหรอก
และมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเองกูให้มึงดูตอนกู grow up แค่อยากจะลองให้มึงฟ้อนมาแต่กูยัง still in my way ใช้สองตีนเดินมาเองและมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเอง